มิย่า ยอมรับเป็นแฟน อชิ เล่าเขินทริปดิสนีย์แลนด์ไปกันสองต่อสอง ยอมรับเต็มปากว่าเป็นแฟนกันแล้วจ้า สำหรับน้องมิย่าทองเจือ วัย สิบเจ็ด ปีลูกสาวคุณพ่อ พีท ทองเจือ ที่ตอนนี้กำลังปลูกต้นรักเล็กๆกับหนุ่มหล่อ อชิ อชิรวัฒน์ วัย ยี่สิบ ปีลูกชายของ พ่อฟลุกเกริกพลแม่โบชยาดา โดยที่ผ่านมาทั้งคู่มีเปิดตัวคบกันภายใต้การดูแลของครอบครัวทั้งสองฝ่ายไปไหนมาไหนมีการขออนุญาตกันอย่างถูกต้อง พร้อมมีภาพหวานให้แฟนๆได้เขินตามอยู่ตลอด ล่าสุดวันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวมิย่าเผยว่าทริปล่าสุดที่ไปด้วยกันคือ ดิสนีย์แลนด์เป็นการไปเที่ยว สองต่อสองหนุ่มอชิเป็นคนดูแลตลอดทริปทั้งจัดผมซบไหล่แถมยังมีช็อตอยู่ในร่มคันเดียวกันด้วย หนุ่มอชิเป็นคนพูดเก่งผิดจากที่ทุกคนคิด ซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่พยายามปรับนิสัยให้ต่างฝ่ายต่างคุ้นเคยกันให้มากที่สุด หนุ่มอชิมักจะมาหาที่บ้านเพื่อให้เข้ากับครอบครัวของมิย่าด้วย นายเอนเตอร์เทน